สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่า มีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นทาดานะครับ อันนี้ผมเลี้ยงให้เลยนะครับ ซาเบต ซาเบตนะครับ ผมขายที่ สามพันเก้าร้อย ทาดาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม เคปล่านะครับ เคปล่าอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ของทุกอย่างสภาพสวยงามท่านดูรวมๆได้เลยนะครับผม อ่า นี่ราคานะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เซ เอ็น ซี นะครับ อ่า หน้าขาวเนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เซ เอ็น ซี อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย Modify สองพันสี่ร้อย นะครับ Pro Eurotech สองพันสี่ร้อย คอส สามทางนะครับ เอ็น ที เอส หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดี บี เอ็กซ์ แท้ สี่พันสี่ร้อย นะครับผม Hammer หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เซ เอ็น ซี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เซ เอ็น ซี เนี่ยสามารถจัดคอสสามารถจัดคู่กับ อี คิว เนี่ยสวยงามเลยนะครับผม Quality นะครับผม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อ่า Power นะครับ Power ของ K-Tech Audio พี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ท่านนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ติดตามจาก YouTube เจ็ดพัน เลยผมขายอยู่ที่เฟซ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ท่านไหนบอกว่ามาจาก YouTube ใน เจ็ดพัน ส่งฟรีนะครับผม ส่งฟรีให้เลยนะครับผม อ่า ท่านไหนสนใจนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทาดาสภาพสวยงามนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างครับ ท่านไป search ดูมือหนึ่งแต่ละตัวได้เลยนะครับ ทาดานี่น่าจะ เก้าพัน ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ นานๆมาทีนะครับ ตัวนี้ อ่า ท่านดูได้เลยนะครับ ส่วน มือหนึ่งมือสองเนี่ย ท่านสามารถสอบถามผมได้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองทางสามทางนะครับ อี คิว สองหนึ่งห้า สไลด์สั้นสไลด์ยาวนะครับ ผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับผม มิกตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เลย Facebook กิติพงษ์ถาน้อย แอดไลน์ดีมาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ ท่านตัดสินใจท่าน ท่านพิจารณาเอา มีประมาณนี้นะครับผม ของมีไม่เยอะนะครับ มีมาเยอะ แต่ว่าเหลือไม่เยอะ เนื่องจากว่ามาเสร็จแล้วก็ออกเลย ไม่ได้ตัน ไม่ได้ตุนเป็น สองสาม เดือนนะครับ มาสามวัน ห้าวัน เจ็ดวันก็คือปล่อยเลยนะครับผม ลูกค้ามีประจำนะครับ เนื่องจากว่าของผมคัดมาและเกรดอะไรมันสวยงามนะครับผม อ่า ท่านไหนสนใจนะครับผม สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมนี่ น่า สภาพสวยๆนะครับ ท่านดูเลยมันเทียบมือหนึ่งอะครับท่าน ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ ส่วนท่านไหนสนใจนะครับ บางตัวอย่าง อย่างตัว สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ย พี่ผมมีเงินเท่านี้ประมาณนี้ได้ไหมอ่า แอด ไอ ดี ไลน์มาติดต่อมาคุยกันได้นะครับผม ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผม ส่วนตรงนี้ไม่ใช่รอยนะครับ มันจะเป็นอะไรนะ เป็น เนี่ยให้ดูใกล้ๆ มันเป็นดินเป็นฝุ่นเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็ดนะครับ สามารถสวยนะครับผม สวยทุกตัวนะครับ นี่สวยทุกตัวเลย มีทั้งมือหนึ่งมือสองท่านไหนจะจัดชุดนะครับ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อ่าอย่างที่คุยกันไว้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้านะเดี๋ยวผมจะ เริ่มเอาคลิปของแต่ละจังหวัดลงเริ่มเริ่มไปทยอยทยอยเดินทางว่าจังหวัดไหนมีร้านอยู่ตรงไหนบ้างท่านจะได้รู้นะครับบางที ท่านไม่ได้รู้ท่านสั่งแต่ในเน็ตในเว็บใน Google ใน Facebook ในกลุ่ม บางทีในจังหวัดท่านก็อาจจะมีร้านใกล้ๆอยู่ก็ได้ส่วนราคาท่านก็เทียบได้นะครับผม ส่วนท่านไหนสนใจนะครับหรือปรึกษาได้นะครับ แอด ไอ ดี แอดไลน์ ไอ ดี มาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สามารถปรึกษาผมได้นะครับว่า เซตนี้เท่าไหร่ควรทำยังไงมีเงินเท่านี้ ดอกขนาดนี้ใช้วัตต์เท่าไหร่นะครับซึ่งท่านจะได้สิ่งที่คุ้มค่า กับการที่ท่านเสียตังไปเพราะบางที ท่านซื้อจากพ่อค้าคนอื่นเขาบอกสิบ สิบแปด สิบห้าได้ข้างละสี่ ท่านจะไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าท่านจะใช้งานจริงไม่ได้บางทีนะแต่ก็ต้องดูพ่อค้าแต่ละคนด้วยว่าเขา ขายหรืออะไรยังไงบ้างนะครับผมอย่างผมตัวนี้ปิดแล้วนะครับโปรยูโรเทค หกพันเก้าร้อย พร้อมส่ง สิบแปดข้างละสองดอกครับผมเน้นแค่นี้แหละ แน่นๆเลยครับตึบๆลงเป็นลูกเลยนะครับผม อ่าแต่จะอย่าไปเทียบกับแท่นละหมื่นนะเพราะผมขาย หกพันเก้าร้อย พร้อมส่งไง นะครับอย่าเทียบกับสองหมื่นเงี้ยมันก็อยู่ที่คุณภาพตามราคานะครับผมถามว่าได้ไม่ได้และแน่นเป็นลูกด้วยนะครับเดี๋ยวท่านไหนสนใจนะครับผม อ่าผมให้ดูนะครับมีประมาณนี้นะครับของใกล้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวชุดอ่าต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ตุนของนะผมจะมาสี่ห้าตัวแล้วก็ปล่อยสี่ห้าตัวแล้วไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ได้ลงของ อ่ายุคใหม่สมัยใหม่ผมจะลงคือของมาทุกวันแล้วปล่อยทุกวันมันจะไม่มีให้สต็อกแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมคัดของมาท่านดูของแต่ละตัวแล้วกันนะครับ อย่าง อี คิว ดี บี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยทำไมถึงบอกว่า สี่พัน สี่พันสี่ร้อย พร้อมส่งท่านดูมหาจักรใสๆเงาๆนะครับนะ อ่า สี่พันสี่ร้อย ครับผม รอยเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงครับมีเกือบทุกตัวนะครับรอยขันน็อตเนี่ย แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับอ่าให้ดูนะครับ นี่นะครับสภาพสวยนะครับผมอ่าให้ดู เนี่ยครับมหาจักรนะครับแท้มหาจักรจะมีแหวนรองตรงนี้อีกเห็นไหมครับนะมีแหวนรองตรงนี้นะครับผม ท่านสังเกตดูอ่าแหวนวอลลุ่มมันจะเป็นสีดำเห็นไหม อ่านี่นะครับเราวอลลุ่มเป็นตัวที่เป็นปกติที่ทุกตัวต้องมีอ่าเดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะเป็นตัวทีอยู่แล้วหนานะของแท้มันหนามันแน่นมันไม่ นะครับนะ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรนะครับผม ให้ดูเลยนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ Facebook กิติพงษ์ฐาน้อยนะครับผม อ่าแอด ไอ ดี มาคุยมาทักทายกันได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทางช่อง YouTube นะครับผม ท่านไหนสนใจยี่ห้อไหนหรือสนใจจะให้ผมเอาอะไรมาลงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ เราเสนอสินค้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีตัวไหนอัปเดตมานะครับฝากติดตามทาง YouTube เลยนะครับท่านไหนสนใจสั่งจองซาคุมซาครับเดี๋ยว ผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับท่านสั่งจองมาเลยนะครับเดี๋ยวผมหาให้ในราคาพิเศษแล้วก็ สินค้าสวยคุณภาพตามราคานะครับผม สวัสดีครับ